งับมาบมาบเลย ใช่ไหม
อืม อืม เอาไปเลยไม่ต้องเป่าแล้ว
ป้อนไม่ทันเลยกู
นะอ่ะ อ่ะ อืม
อย่าใส่ปาก กินข้าวสิอย่าไปกินไปลอกไอ้นั้นมาใส่ปาก
อืมน้ำละ
คือเออเอาเข้าไป
น้ำน้ำว่าขวดน้ำกินเลย
เออ เอาเข้าไป พอป้อนไม่ทันใจอะ
อย่าเขย่ามันชอบเท
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
มันชอบเท เอาอ่ะ อ่ะนี่ มามา อืมอืม
อิ่มยัง
อ่ะอ่ะ อืม ไหนตกไปแล้วไหนอยู่ไหน ดูดิอยู่ไหน หยิบมา
ลอยเปล่า บอกยายดิลอยไหม ลอยเปล่า ยี่ ไงวะ
ไม่กลืนไปเลย
เคี้ยวมั่งดิเคี้ยวมั่ง
กินข้าวเก่ง
เอาแม่น้ำหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไม่เอาละน้ำ ไม่เอาน้ำ
อะไรวะ
อิ่มยัง ไม่เอาละ
อือหืออื้อหือ ป้อนไม่ทันเลยเวะ
เอาไปคำใหญ่ๆเลย
เคี้ยวด้วยนะ เคี้ยวด้วย
มานี่มา มา
ให้ยายอุ้มหน่อย
มา
ไปเลยแล้ว
ยายทิ้งตุ่มเลย มาให้ยายอุ้มหน่อยยายทิ้งตุ่มเลย
อ่า
มา อะไรวะ กินข้าวเก่งนี่หว่า
อืมเออเออ โอ้โห อะไรของมึงวะ
เคี้ยวเปล่า
เคี้ยวด้วยนะ ไม่ใช่กลืนเลย
ได้ตาแบบลมดีแต่จะอิ่ม
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดีว่ะ
อร่อยป่ะ แต่ตีอิ่มแล้วล่ะ แต่ตีอิ่มแล้วล่ะ
อะไร อะไร อะไร